ชมพู่พรพรรณเกิดปราดออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังจากที่โดนโค้ชตำหนิ งานนี้ชมพู่จะตอบว่าอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากจบเกมการแข่งขันระหว่างทีม IBK Altos กับทาง GS Caltex นะ ซึ่งน้องชมพู่พรพรรณเกิดปราดได้อยู่ในทีม IBK Altos ค่ะ ก็ได้พ่ายให้กับทีม GS Caltex 1-3 เซตนั่นเองค่ะ และก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่านี่เป็นครั้งที่ 3 แล้วที่ทาง IBK แพ้รวดเลยนะคะ ยังไม่เคยเอาชนะทีมไหนได้เลยนะ งานนี้นะคะ แฟนๆวอลเลย์บอลหลายคนก็ จะเห็นช็อตที่ทางโค้ชคิม ซึ่งเป็นเฮดโค้ชของทาง IBK เนี่ยมาตำหนิการเซตของพรพรรณค่ะโค้ชคิมนะคะได้บอกว่าพรพรรณเป็นมือเซตสไตล์ speed set ค่ะ เหมือนที่เล่นกับทีมชาติไทย แต่นักกีฬาของเกาหลีปรับตามเธอไม่ทัน ตอนนี้จึงพยายามกำชับให้พรพรรณเล่นช้าลงค่ะและสำหรับใครที่ได้ชมการถ่ายทอดสดนะคะ นัดการแข่งขันระหว่าง IBK กับ GS Caltex เนี่ยก็จะเห็นว่าโค้ชคิมโฮซุนเนี่ยคือมองพรพรรณแบบดุพรพรรณหนักมากเลยนะทำเอาแฟนวอลเลย์บอลนั้นเป็นห่วงความรู้สึกของพรพรรณเกิดปราดเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ หลังจากจบเกมการแข่งขันนะคะ ชมพู่พรพรรณก็ได้ออกมาไลฟ์สด พูดคุยกับแฟนๆวอลเลย์บอลค่ะ แล้วก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ในเรื่องของการที่โค้ชมาดุเนี่ย เพราะว่าเธอนั้นโดนโค้ชดุเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ที่เล่นกับทีมชาติไทยนะ เพราะเธอน่ะทำหน้าไม่ถูกไม่ได้ทำหน้าเจือนนะ แต่ก็แบบว่าไม่รู้จะทำหน้ายังไงเวลาโดนโค้ชดุนะคะแล้วเธอก็ยังบอกอีกนะคะว่าเธอไม่เครียดอยู่แล้ว เพราะโดยปกตินิสัยของเธอไม่ใช่คนเครียดค่ะ ก็พยายามดื่มน้ำไปแล้วก็ทำหน้าพยักหน้าไปฟังโค้ชไปประมาณนั้นนะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีแฟนๆเข้ามาถามในเรื่องของการลอกเลียนแบบวิธีการเล่นนะคะ กลัวว่าทางเกาหลีเนี่ยจะลอกเลียนแบบวิธีการเล่นของไทย พรพรรณก็ได้ตอบไว้อย่างละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบจากชมพู่พรพรรณเกิดปราดกันค่ะ
หน้าเวลาโดน อะไรนะ <laughs> พี่สปอยพี่ปอยเขียนว่าอะไร ดูหน้าเวลาโดนโค้ชดุ ไม่มันทำหน้าไม่ถูกอะเวลาโดนโค้ชดุคือเป็นคนที่โดนดุแล้วไม่เครียดอะ
อ่าฮะ
คือฉันเป็นคนที่โดนดุฉันก็ กินน้ำแล้วฉันก็แบบไงนะเธอเห็นฉันเล่นคือเธอเห็นฉันเล่นทีมชาติไทยไหม
อืม
เวลาโค้ชโดนด่า พวกเราต้องเล่น โอเคโอเคก็คืออยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา แล้วพอมานี่เขาโดนด่าแบบจะยังไงอ่ะจะพูดอะไรอ่ะจะพูดว่าโอเคได้สิเงี้ย <laughs> มันก็ทำหน้าไม่ถูกก่อนหน้ามันก็แบบมันไม่ใช่เจือนอะแต่มันก็แบบ บ้านเราอ่ะเวลาเล่นอ่ะเราไม่ได้เล่นใกล้เน็ตแบบใกล้เน็ตเลยอ่ะแล้วเล่นหอออกมาจากเน็ตประมาณแบบข้อศอกหนึ่งเกือบออกเมตรหนึ่งเลยนะเราเล่นห่างเน็ตคือเงาเน็ตอะ แต่ที่นี่คือเล่นใกล้เน็ตมากแล้วด้วยความพี่อะคือเซตเข้าจุดก็จริงแต่มันไม่ใกล้เน็ตพอที่จะ คือที่นี่เขาเล่นใกล้เน็ตแบบเขาจะแก้ไขง่ายแต่บ้านเราอะถ้าเล่นใกล้เน็ตแล้วมันแก้ไขยากเพราะมันเข้าบล็อกใช่ไหมแต่แล้วอีกอย่างก็คือกลัวแบบ กลัวอุบัติเหตุโดดโถมแล้วบ้านเราทุกคนกระโดดโถมไหมเราเล่นใกล้เน็ตไม่ได้ ทุกคนกระโดดโถมแต่ที่เนี้ยเขาไม่ได้กระโดดลอยแบบบ้านเราอะเขาแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บกระโดดมาแล้วใส่เลยไงเขาไม่ได้แบบค้างยืดแล้วก็สะบัดแบบบ้านเราเขาไม่ได้เป็นแบบนั้น จะสังเกตว่าเจ้าสองอะทำไมมันถึงตีได้แต้มเพราะมันค้างแล้วมันเปลี่ยนทิศทางตอน บนอากาศ นี่คือข้อดีที่มาเล่นที่นี่แล้วเป็นแบบนั้นบอกว่ามีคนมาถามว่าไอ้ที่บอกว่าเอาแบบไทยไปฝึกเล่นกับทีม บ้างไหมไม่ค่ะมันต้องมาถามคำถามนี้ค่ะ
เจนเห็นในข่าวเยอะมากอะพี่ชมในเฟซอะว่าแบบ
กลัวเราเอาไปเผยเหรอ
เออ <laughs> แบบ
ถ้าไม่เป็นจังหวะคือเล่นไม่ได้ค่ะบ้านเราเล่นแบบเปล่าไม่ได้ค่ะเธอถ้าจังหวะไม่แม่นเล่นไม่ได้ค่ะ
ใช่ดิถึงจะสอนแค่ไหนเขาก็ทำตามไม่ได้หรอ่ก
ใช ถึงจะสอนแค่ไหนทำตามไม่ได้หรอกเนี่ยขนาดคนไม่เคยเล่นวอลเลย์คนดูกีฬาเป็นเฉยๆยังอธิบายให้ถูกได้เธอ แต่เรามาถามก่อน เอาอะไรมาถามกันก่อน สอนยังไงอ่ะ มันก็ไม่เป็น ถ้าไม่ถูกฝึกซ้อมจากคนที่ เป็นหรือว่าคนที่เข้าใจอ่ะมันไม่ได้ เล่นแบบไทยนะ บอกแน่นอนค่ะต่อไปจะบอกคนแน่นอนว่าแบบ คือ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ต้อง คือพี่ถ้าแบบว่าเหมือนเราก็ถ้ามันเป็น professional มันต้องยอมรับการตัดสินใจ ของกันและกันว่าสมมติว่า พี่จะเสิร์ฟแบบนี้หรือพี่จะรับแบบนี้หรือพี่จะเซตแบบนี้หรือคนตีเลือกที่จะหยอดหรือจะตีทัดหรือตีแบบนี้แล้วมันเกิดข้อผิดพลาดเราก็ต้องยอมรับว่าเขาตัดสินใจไปแล้วนะตอนนั้น เอาใหม่ ถ้ามันไม่ได้ก็เอาใหม่ถ้ามันผิดพลาดก็เอาใหม่ แล้วมันจะคิดได้เองนะตอนที่มันผิดพลาด แล้วถามว่าแล้วเราจะไม่ผิดพลาดเลยได้ไหมอ่ะ วันนี้พี่ก็เลยแบบ say sorry ฝรั่งไปวันนี้ พี่ say sorry ตัวฝรั่งแบบบอก I'm so sorry today อะไรเงี้ยนางก็บอกว่า sorry ทำไม ไม่มีใครเล่นได้ดีทุกวันหรอก เขาก็พูดกลับมากับพี่แบบนี้ พี่ก็ยิ้ม พี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเขาว่าหรืออะไรเงี้ย พี่ก็มีความรู้สึกแบบนั้น พี่ก็เฉยเฉยพี่ก็ เออ มันก็ถูก ก็ไม่เห็นจะเป็นจะต้องแบบอะไรเลยอะไรเงี้ย พี่เลยมองว่าทุกๆการตัดสินใจอ่ะ เราต้องเคารพการตัดสินใจของตัวเอง และการตัดสินใจของคนนั้นๆด้วย เพื่อนร่วมทีมด้วยอะไรเงี้ย ทีมชาติไทยอ่ะมีแบบนั้น อยู่ในเกมเสมอ มันก็เลยทำให้เราไม่ว่ากันไง ใครจะตัดสินใจตี ตัดสินใจทัด จะตัดสินใจยังไง ก็แล้วแต่เขา แต่ เราตะโกนบอกเขาหน้าเวลาเราลงบอล พี่ฉีกได้ตรงได้หยอดได้ให้เขาเลือกเอา พอเขาเลือกปุ๊บเขาตัดสินใจเราต้องเคารพเขาแล้วเราก็ต้องคอย cover เขา ก็เหมือนเราบอกว่า เรา behind you นะ เรา support of you นะ ก็ประมาณนั้น แต่ทีมนี้ยังแบบ อีกนิดนึงอะเรื่องแบบเนี้ย อีกนิดนึงอะไม่ว่าจะเป็นทั้งข้างนอกและข้างในสนามเองก็ตามอะไรเงี้ย เออ มันความเข้าใจน่ะ มันแบบ มันต้องแยก แยก แยกแล้วคัดสรรว่าเป็นหลาย ๆ แบบว่าเข้าใจแบบไหน เข้าใจจริง ๆ เข้าใจธรรมชาติของคนตีแค่ไหน คนตีเข้าใจธรรมชาติของคนเซตแค่ไหนอะไรเงี้ย
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนได้รับคำตอบจากปากของชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะคะ ก็สบายใจขึ้นเนาะแล้วก็กระจ่างกันขึ้นนะคะ และสำหรับเกมนัดต่อไปค่ะ ทาง IBK Altos ของชมพู่จะเจอกันกับทาง High Pass ต้นสังกัดของน้องโมเมธนัชชาสุขสดค่ะ ในวันที่ 28 ตุลาคมเวลาบ่าย 2นะคะ ตามเวลาประเทศไทยนะ ก็คอยเชียร์คอยให้กำลังใจทั้งคู่อีกเช่นกันนะคะ และตอนนี้ทีมของพรพรรณคือทีม IBK Altos เนี่ยแข่งมาแล้ว 3 นัด แพ้ 3 นัดมี 0 คะแนนค่ะ รั้งอันดับท้ายของตารางอยู่นั่นเองค่ะ ต้องให้กำลังใจเธอกันต่อไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆท่านใดอยากจะมีอะไรแนะนำหรือว่าติชมต่ายก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ